สวัสดีครับ สวัสดีครับ พบกับทัสไทยบ้านครับมื้อนี้นะครับ พาท่านผู้ชมนะครับ มาเบิ่งกิ่งตอนฝรั่งครับผมอ่าภาษาบ้านเฮาก็บักสีดาครับผม อันนี้ก็สิเป็นต้นบักสีดาที่มันขึ้นเองนะครับ นี่ครับ ขึ้นเองอยู่หลังบ้านนะครับผม อ่าเดี๋ยวผมจะพาไปเบิ่งนะครับ กิ่งตอนนะครับ ที่ได้ตอนไว้ก็ตอนไว้ได้เอ่อ หนึ่งเดือนเดือนเดือนกว่าๆครับหนึ่งเดือนก็อีกประมาณยี่สิบมื้อครับ นี่ครับ สังเกตเบิ่ง เบิ่งหากเนาะ หากของเขานี่ครับ อ่าอันนี้ก็คือสามารถเอาไปลงถุงดำได้นะครับ อ่าจะเป็นราก เข้มๆนี่ครับนี่สังเกตเบิ่งเลยถ้าเป็นรากขาวๆอยู่ยังบ่ทันได้พร้อมที่สิเอาลงถุงดำนะครับเนาะ อ่า ลักษณะของกิ่งตอนนะครับเดี๋ยวจะให้ดูนะครับ กิ่งตอนเฮากะ อ่า ระยะกิ่งตอนก็ประมาณสามสิบเซนนะครับถึงสี่สิบเซน อ่า อ่าเป็นกิ่ง กึ่งแก่กึ่งอ่อนนะครับนี่ เฮากะ อ่ากะประมาณเอาก็ได้ครับจากปลายปลาย ปลายกิ่งครับ ปลายกิ่งลงมานะครับกะเอาก็ได้ ครับเฮาก็มาตอนนะครับผม ก่อนที่เฮาสิตอนก็ต้องเด็ดใบออกนะครับ เด็ดใบ เด็ดใบออกแล้วก็ วัสดุในการตอนก็จะมีขุยมะพร้าวนะครับขุยมะพร้าว เฮาซื้อยี่สิบบาทอยู่ร้านอ่า พวก ไม้ดอกไม้ประดับก็ได้ครับถุงละยี่สิบบาทก็มีขายเนี่ยผมไปซื้อมาถุงละยี่สิบบาทครับ อ่าหรือว่าเฮา อยาก ในปริมาณที่หลายและราคาถูกก็คือถุงกระสอบละหนึ่งร้อยบาทครับผม ขุยมะพร้าวนะครับ นี่ครับ วัสดุอุปกรณ์ก็จะมีขุยมะพร้าวมีถุงพลาสติกนะครับสี่คูณหก แล้วก็เอ่อ สายเอ่อนี่สิเป็น เชือกฟาง นะครับ หรือสิเอาสายรัดเคเบิลไทก็ได้ครับมารัดนะครับ รัดให้มันแน่นๆนะครับ อ่า การตอนของเราก็จะปีเอ่อเป็นการตอนแบบเราก็สิเฮ็ดเป็นแผลนะครับขวัญเป็นแผล ก็ลอกเปลือกออกแล้วก็ ขูดเนื้อเยื่อของกิ่งตอนเพื่อไม่ให้อ่าเขาส่งท่อลำเลียงอาหารขึ้นไปหายอด ยอดกิ่งได้นะครับนี่ อ่าเพื่อเพื่อตัดท่อลำเลียงอาหารของกิ่งนะครับมันก็สิออกราก อยู่หม้องนี้นะครับ อ่ามันก็จะเป็นการออกราก นี่ครับ พอมันออกรากเรียบร้อยแล้ว กิ่งเขาก็สิแตกกิ่งขึ้นมาใหม่นะครับนี่ สังเกตดูได้เลยเขาสิแตกกิ่งขึ้นมาใหม่นะครับ นี่ครับ กิ่งมันแตกขึ้นมาใหม่ครับ อันนี้ก็คือน่าจะพร้อมที่สิตัดได้เรียบร้อยแล้วครับ เวลาตัดเราก็ตัดจำนี่เลยครับ อ่า ตัดจำตรงนี้เลยนะครับ ตัดแล้วเราก็เอาไปแช่น้ำนะครับให้แช่น้ำซุ่มๆนะครับ แล้วก็เราก็แกะพลาสติกออกแล้วเราก็เอาลงถุง อ่า ลงถุงดำนะครับ อ่า ก็เอาดินปลูกลง แล้วก็เราก็ปลูกลงถุงดำนะครับผม กิ่งที่ตอนครับก็มีประมาณหกกิ่งนะครับ นี่ อ่า เป็นต้นฝรั่ง อันนี้ก็บ่แน่ใจว่าเป็นฝรั่งกิมจูบ่ ผมก็บ่แน่ใจว่าเป็นพันธุ์หยัง เพราะว่ามันเกิดขึ้นเองนะครับ ผมก็เลยลองทดลองตอนเบิ่งนะครับผม นี่ก็สิมีหกกิ่งนะครับ แต่ละกิ่งก็ติดรากแล้ว อันนี้กิ่งนี้ยังบ่ทันได้เห็นรากนะครับ แต่ว่าสังเกตเบิ่งว่าติดบ่ติดก็คือสังเกตว่าหม้องนี้ครับนี่เขาแตกกิ่งขึ้นมาใหม่ น่าจะติดแล้วครับกิ่งนี้ อ่า มาดู อ่า กิ่งนี้ก็ติดแล้วนะครับ นี่เห็นไหมครับ รากของเขาจะเดินเต็มที่ครับ นี่สังเกตเบิ่งเลย ถ้าเกิดว่ารากมันยังขาวๆอยู่ก็คือยังบ่ทันได้พร้อมที่สิตัดนะครับ อันนี้คือรากเขาแข็งแรงพร้อมแล้วนะครับ พร้อมที่จะลงถุงดำแล้วนะครับ นี่ครับ อ่า นี่ครับ ให้ดูเลยนะครับ ติดทุกกิ่งนะครับ นี่ครับ นี่ เห็นป่ะครับ นี่ นี่อันนี้ยังเป็นขาวๆอยู่ สังเกตดูได้ครับ ขาวๆอยู่ ก็ถ้าลงถุงดำก็ก็ถือว่าลงได้ครับ นี่ แต่ว่าคันอยากให้มันสมบูรณ์แข็งแรงอีหลีก็คือให้รากมันเป็นสีตะหมูนะครับผม อ่า นี่ครับ นี่ให้รากมันเป็นสีแบบนี้นะครับ นี่ครับ รากให้รากมันเป็นสีแบบนี้นะครับเนาะ ถือว่าติดทุกกิ่งครับเนาะ นี่ก็คือมันเกิดขึ้นเองนะครับ นะครับ ดูครับ กินแล้วว่านเมล็ดว่านหน่วยมันขึ้นเองครับนี่ครับ เห็นไหม ขึ้นเองเลยครับนี่บ่ได้บ่ได้ตั้งใจปลูกครับ เดี๋ยวสิพามาเบิ่งด้านหลังนะครับ นี่นี่แม่นเบิดเลยครับ อันนี้ยังบ่ทันได้ยังบ่ทันได้ตอนครับ อันนี้มันขึ้นคุ้มบ้านเดี๋ยวแต่สิมีการตัดแต่งกิ่งออกนะครับให้มันแตกยอดไหมหรือว่าเฮาสิตอนก็ได้ครับ นี่ขึ้นเองนะครับ นี่หนึ่งสองสามต้นนะครับ นะครับ ขึ้นเองเลยนะครับ อยู่หลังบ้านนะครับ นี่ครับต้นนี้เลยต้นรักนะครับ ได้กินทุกปีครับแต่ว่าต้องห่อผลนะครับเพราะสันแมงเจาะเบิดครับนี่ครับ เป็นต้นแม่ต้นรักเลยครับต้นนี้นะครับ ต้นมีต้นเดียวอยู่หลังบ้านนะครับ พอกินแล้วเราก็ถิ่มเมล็ดถิ่มหยังไปมันก็เกิดขึ้นเองตามธรรมชาตินะครับ นี่ครับอยู่บ้านทัสไทยบ้านเองครับผม นี่ครับสังเกตเบิ่งเลย อันนี้น่าจะเป็นมะม่วงหาวมะนาวโห่นะครับ นี่ปลูกไว้นะครับ นี่ครับ นี่ก็จะเป็น อ่าต้นฝรั่งนะครับ เดี๋ยวผมสิมาทำการตอนนะครับ ตอนแจกจ่ายพ่อแม่พี่น้องนะครับ ผู้ใดสนใจผู้ใดอยากได้นะครับ นี่แจกจ่ายเลยผู้ใดอยากได้มาเอาอยู่บ้านทัสไทยบ้านเลยครับ ผม นี่เดี๋ยวจะตอนแจกเลยครับ อยู่หลังบ้านครับ นี่ เกิดขึ้นเองเลยนะครับ นี่ต้นหนึ่งครับต้นเล็กๆเนี่ยมันท่านได้ทำการตัดแต่งกิ่งนะครับเนี่ยโอ้ต้นใหญ่ครับ แต่พุ่มงามอีหลีนะครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณนะครับ ที่เข้ามารับชมครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับผมสำหรับคลิปนี้ขอบคุณหลายๆครับ สวัสดีครับ